สวัสดียามค่ำคืนกับชาว Genshin Impact ด้วยนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณหญิงCorLapisที่หายไปนานมาก กับการมาโชว์การทำชีวิตประจำวันหรือ quest ประจำวันนะคะ quest แรกเป็นแขกจากแดนไกล ซึ่งเถ้าแก่ที่หวังชูอินจ้างวานให้เราไปตรวจสอบให้นะคะ โผล่มาก็อืมพี่เซียวแล้วหนึ่งเอาพาพี่เซียวแลนค่ะ อ่ะ อ่าน quest อ่าน quest เอาอ่านนิดหน่อย อ่ะ ไป ไปไหน โอ้ขี้เกียจบินค่ะ warp เดิน เปิดมาชีทำอะไรคะ อวดพี่เซียว ดับแรกเลย ไป ไป เอา เอาปูออกมา โอ้ หอกปู หอก หอกหลุด rate หอกประชดชีวิตค่ะ อืม วิ่ง เอา พาปูแลน แลน แลน อ่ะ แลน อ่ะ อยู่ตรงนี้ quest อยู่ตรงนี้จ้ะ อ่ะ เปิดโล่ปู พี่อายาโตะโผล่ จุ๊บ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 ได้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 ไม่โดน อ่ะ โผล่พี่เซียวมา น้องเอเธอร์ อ่ะ ชึบ พี่อายาโตะปิดสวยๆค่ะ กลับไปส่ง quest อืม นี่ก็คือตอนนี้ชีทำอะไรคะ ชียืนบ่น บ่นทำไมไม่รู้ หมายถึงคนพากย์เลยค่ะ ยืนบ่น งงมาก ไป ทำต่อ ทำ quest ต่อค่ะ นี่ชีอวด อวด เอ อาร์ ตัวเองค่ะ บอก ห้าสิบเจ็ด ถอยหลังกลับไปได้ คนอื่นเขาไปไหน คนอื่นเขา หกสิบ ค่ะ อืม อ่า ต่อไปก็เป็น quest วัตถุกลมกลึงกลมกิ้งอะไรสักอย่าง วนไป อ่ะ นี่ชีก็บ่นอีกแล้วนะคะ บ่น บ่นเรื่องปู่ แล้วก็ชมค่ะ ชมว่าปีกเข้ากับปู่ แล้วก็บอกว่าปู่ไม่มีเงิน เฮ้ย ไม่ใช่ปู่ไม่มีเงิน ปู่แค่ไม่พกเงินติดตัว เฮ้ย อย่าบูลลี่สิ เออ พาปู่ landing ค่ะ โดดลงมา อ่ะ น้องเอเธอร์เปิด ulti เท่ๆ คือแบบ ตั้งแต่ได้พี่อาโตะมาก็แบบ เออ ไม่เคยเอา <laughs> ไม่เคยเอาฮีแกออกจากทีมเลยอะ ตีแรงเวอร์ ของอัพก็อัพยาก เธอฉันจะบอกฉันเกลียดอีตัวโล่นี้มาก ฉันไม่พกตัวไฟไง บางทีเวลาตีมันก็ตียากปะ <laughs> ชีชอบหันโล่ใส่ฉันน่ะ เสร็จแล้วทำไม อ่ะ ทำ quest ต่อไปค่ะ quest นี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อ่า ให้ค่าสลาม ไม่ไม่ เออ ใช่ ไม่อะไรของ <laughs> อ่ะ ชิบเลอ ชิบเลอ เธอ เธอชิบเลอวะ พากไปชิก็เบลอไปใดๆคือ อ่ะ เก็บของ ทำให้ชินแล้วมันจะดีเอง สลาม แค่นี้ชิก็เปิดโล่นะคะ รู้ตัวว่าสู้ได้ แต่ว่าแบบ เออ มีโล่ปู่ทำไม มีให้อุ่นใจ อืม พี่อาโตะคือแบบชับชับแรงแรงมาก ไปค่ะ quest สุดท้ายใดๆ quest นี้ก้าวให้เร็วทะลุพิกัดชีก็วิ่งค่ะ วิ่งวิ่งวนไป อ่ะเวะแวะเวะแวะเก็บดอกไม้ข้างทางใดๆแลนค่ะ เอาปูแลนเด้อแลน เอากลางกลางกลางโล่โชว์ท่านผู้ชมไปหนึ่ง ไปค่ะบิน บินหนึ่งอ่ะโดด อ่ะอ่ะสับสับอืมเลิศ ก็คือคนพากย์ก็คือไม่มีอะไรจะพูดใดๆคือ นั่งมองตัวเองเล่นไป เอาต้านทานขึ้นต้านทานสิคะหินปะทะหินแม่ หินปะทะหิน สำเนียง สำเนียงค่อย สุดยอดไปเลยบอนี่ค่ะ ไอเราอะคิดว่าตรงนี้จบแล้วไปเว้ย ฉันลืม ฉันลืมว่ามีต่อ ฉันไม่ได้ทำ quest นี้นานมาก อ่ะ จบค่ะ quest สุดท้ายคำขอสำเร็จ เรียบร้อย แล้วก็กลับไปรับรางวัลคำขอของมันค่ะ รับเลย เริ่มเลย วิ่งค่ะวิ่งอะ แคทเธอรีนพูดไม่เคยจบค่ะ ฉันกดก่อน เดี๋ยวแคทเธอรีนเซตอีนี้แหมรับค่ะ เอารับอ่ะไม่สามารถส่งตัวละครที่หมดสติได้ด้วยนะคะ น้องฟิตพี่ขอโทษค่ะ เรียบร้อยทุกอย่างเสร็จแล้วก็ see you bye bye.